เอาวันนี้ก็มาดึกอีกแล้วนะครับฉากที่แม่วันทองเนี่ยหันหลังกลับมาหาขุนแผนนะครับตอนที่ขุนแผนเรียกที่อยู่ใน วังตะเคียนหมู่บ้านวังตะเคียนเนี่ย ดินึกถึงแม่นาคเลยหลายคนก็บอกอย่างนั้นเนี่ยภาพนี้นะครับ เนี่ย หลายคนบอกนี่แม่นาคหรือเปล่า รู้สึก inner มันใช่มันคุ้นๆนะครับขนาดน้องใหม่ดาวิกาเองก็ยังทวีตนะครับทวีตข้อความคุ้นๆคุ้นๆบางคนก็บอกเหมือนผีนางชฎาเลย นะครับนี่ก็เอามาให้ดูวันนี้จริงๆก็แอบฮาเหมือนกันนะครับอย่างตอนที่ ชาวบ้านในหมู่บ้านวังตะเคียนวิ่งเนี่ยฉากเนี้ยแล้วแม่วันทองวิ่งหนีอ่ะดิไม่นึกถึงซอมบี้อ่ะนึกถึงแบบเฮ้ยหมู่บ้านซอมบี้หรือเปล่า มันก็ทวีตข้อความหมู่บ้านซอมบี้หรือเปล่า เหมือนจริงๆหรือว่าตอนที่แลกวิญญาณเนี่ยไปนึกถึงมณีวิญญาณเลยนะครับเอาวันนี้จริงๆก็สนุกจริงมันต่อเนื่องแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับใครที่ติดตามวันทองก็ชวนมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์กับดิน Pacharapapon นะครับ ทีมงาน เขาจัดเต็มมาตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่แม่บัวคลี่แล้วพวก CG แสงสีอะไรต่างๆคือส่วนตัวดินชอบอยู่แล้วไงชอบพวกพลังวิเศษปล่อยพลังอะไรเงี้ยเขาก็จัดเต็มแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนคุยแล้วก็สำคัญมากในวันนี้ก็คือเรื่อง ความรักนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับความรักขุนแผนแม่วันทองขุนช้างคือถ้าดูมาถึงตอนนี้นะครับ EP7 EP8 เนี่ย คือ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนจบอันนี้เราพูดถึงความเป็นเวอร์ชั่นละครนะครับละครวันทองไม่ใช่วรรณคดีที่คุณรู้จักอย่างที่เขาโปรโมท มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนจบเนี่ย นะครับเนี่ย แม่วันทองจะเลือกขุนแผน อ้าวมันชัดอยู่แล้วนะครับขุนช้างวันนี้ก็พูดถึงความชั่วของตัวเองออกมาหมด เราเห็นชัดตั้งแต่แรกแล้วว่าคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวมันก็คือขุนช้าง แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่จะทำให้แม่วันทองไม่เลือกขุนแผนล่ะคุณผู้ชม เพราะความ เจ้าชู้ ของขุนแผนแค่นั้น ถ้าจะไม่บอกว่าแค่นั้นมันคือเรื่องยิ่งใหญ่ที่แม่วันทองบอกว่า เขาไม่อยากเป็นเมียเอกอยากเป็นเมียเดียว นั่นเป็นมุมมองที่วันทองแบบเขาชัดเจนตั้งแต่แรก เขาอยากเป็นเมียเดียวแต่ว่าเรื่องนี้ เรื่องเดียวเลยหรือเปล่า ที่ทำให้แม่วันทองเขา เป็นแบบนี้ เพราะว่ากุมารทองเองอย่างตอนนั้นก็อ่านใจแล้วก็รู้ว่าแม่วันทองก็ไม่ได้อยากกลับไปหาขุนช้าง ส่วนขุนแผน เขาเข้าใจว่า ไม่ได้รักแล้วเพราะมีแบบไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านวังตะเคียนมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า อ๋อ วันทองก็รักขุนแผนนี่หว่า คือเขายังรักอยู่แบบ ใช้คำว่าโคตรรักดีกว่า ปักเรื่องราว นั่นก็เป็นเรื่องของขุนแผน พอรู้ว่าขุนแผนยอมแลก วิญญาณแลกชีวิตของตัวเองเพื่อให้วันทองได้อยู่ ตะโกนออกไปเลยว่า รัก แม่วันทองก็พูดไปแล้วว่าในความรู้สึกนะครับก็แสดงว่าแม่วันทองรักขุนแผนแบบโคตรรักเลยอ่ะ แล้วขุนแผนเองก็ยอมถอยที่ จะให้แม่วันทองเนี่ยได้ไปอยู่กับขุนช้าง มันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม่วันทองจะไปเลือกขุนแผน เพราะวันนี้ถ้ามองดูอ่ะ ด้วยความที่ละครเล่าว่าขุนแผนคือเขาว่าดีอ่ะ แล้วเหตุผลแล้วมีเหตุผลของการมีเมียแต่ละคนอันนี้คือเราพูดเฉพาะ ละครเลยนะที่ดูเลยนะพอเขาเล่าแบบนี้ ก็เลยคิดว่าแอบคิดว่าตอนจบ พอเรื่องราวมันถูกเล่าถูกปลดปล่อยออกมาณตอนนี้นะครับ EP 7 EP 8 เนี่ยแม่วันทองอาจจะเลือกขุนแผนหรือเปล่าเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรอีกที่ เขาจะไม่เลือก วันนี้ขอหยิบประเด็นนี้มาชวนคุยนะคุณผู้ชมขอหยิบประเด็นนี้มาชวนคุยเพราะว่า ถ้าเขาเลือกล่ะ ถ้าเกิดเขาเลือกขึ้นมา มันก็คือพลิกเลยนะ วันนี้เราได้เห็นมุมของความน่ารักความอบอุ่นนะครับคือขุนแผนเนี่ย ในละครคือดีมากอ่ะ ดีจริงๆคุณผู้ชมรู้สึกไหมมีเหตุผลของการมีเมียแล้วก็ยอมถอยด้วย ยอมถอยอีกอ่ะ ไม่อยากที่จะไป ยังไงบังคับแม่วันทอง และแม่วันทองก็รู้ทุกอย่างแล้วอ่ะ รู้ทุกอย่างแล้วอ่ะ นี่คือละครเล่านะส่วนคนที่ เลวร้ายมาก ก็คนนี้อ่ะ ทำได้ทุกอย่างเลยคงไม่ต้องบรรยายละเพราะเราเห็นในละครมาตั้งแต่ EP 1เลย จนถึงล่าสุดอ่ะ ถามว่ารู้สึกไหมที่เพื่อนตายไปที่ตัวเอง มีส่วนในการวางแผน ไม่ได้รู้สึกเลย แค่ให้ได้แม่วันทองมาครอบครอง สะใจที่ได้แม่วันทองได้แม่มานอนด้วย โอ้คุณช้างบอกทุกอย่างเลย แล้วแม่วันทองก็ได้ยินด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่าติดตามต่อไปคืออ่ะณวันเนี้ย แอบคิดว่า เขาอาจจะเลือกขุนแผน แต่ถ้าสุดท้ายเขาไม่เลือกมันก็ต้องติดตามต่อไปว่าเนี่ยใน EP ต่อๆไปที่เหลือเนี่ยเหตุผลอะไรที่ มันทำให้วันทองไม่เลือกมากกว่าแค่ที่บอกว่าอ๋อมีผู้หญิงหลายคนนะในเมื่อละครเล่าว่า ขุนแผนมีเหตุผลของการมีเมีย เป็นคนดีดีจริงๆนะถ้าที่ดูอ่ะ ดีจริงๆมันจะมีเหตุผลอะไรมากกว่านี้ส่วนขุนช้าง ชัดเจนอยู่แล้วคนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ย ชัดเจนอยู่แล้วว่า เลวร้ายมากชั่วร้ายมาก อาจจะเป็นเพราะปมอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่าหัวล้านอัปลักษณ์ เขาต้องพยายามเท่าไหร่ ถึงจะได้แม่มา ครอบครอง พี่ชาคริตแสดงดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพูดถึง แบบเดี่ยวๆแยกๆเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบนะครับในตอนล่าสุดอย่างหนึ่งก็คือ กุมารทองเดี๋ยวพูดถึงอีกนะครับน้องเจ้าขุนพูดถึงไปแล้วนิดนึงคุณผู้ชมไปดูได้เดี๋ยวแปะคลิปไปช่วงท้าย ชอบความ น่ารักความสามารถของน้องที่แสดงออกมา ชอบตอนที่แม่วันทองนะครับน้องใหม่ ดาวิกาแสดงคือเขาแสดงดีแบบจริงๆอ่ะไม่รู้จะ มีโอกาสก็เดี๋ยวจะพูดถึงอีกนะครับ ชอบจริงๆชอบที่เขาทำอย่างที่แม่บัวคลี่บอกด้วยนะครับตัวละครนะครับที่บอกว่าฝากลูกด้วยตอนที่เขากอดที่เขาพยายามสอนที่เขาพยายามจะบอกว่าขุนแผนเนี่ย หวังดีนะครับเรื่องอันตรายเรื่องอะไรต่างๆคุณผู้ชมดูจบแล้วมาคุยกันและคิดเห็นยังไงถ้าเกิดสุดท้ายแล้วแม่วันทองเลือกขุนแผนหรือคุณผู้ชม คิดเหมือนดินไหม ว่าอยากให้เขาเลือกขุนแผนนะตอนนี้ นะ มาคุยกันนะครับคุณผู้ชมนี่คือละครจริงๆนะครับไม่ว่าความรู้สึกอินที่เรามีมันก็คือละครที่เราดูและชวนติดตามไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมและมาคุยกันถ้าชอบนะครับวันทอง กดติดตามช่อง Pacharapapon เอาไว้นะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ของการพูดคุยเป็นช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะครับพบกันในคลิปหน้าคืนนี้ฝันดีนะครับสวัสดีครับ